มื้อนี้เป็น มื้อนี้เป็นวันที่ 20 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2563 ตรงกับวันพุธแรม 14 ค่ำเดือน 6 ปีชวด มื้ออื่นเป็นวันพระธรรมสวนะแรม 15 ค่ำเดือน 6 จบเดือน 6 วันที่ 22 ก็จะขึ้นเดือน 7 นั่นญาติโยมมื้ออื่นก็อย่าพากันลืมไปทำบุญนะ ให้ทำบุญตักบาตรยามมื้อเช้า อยู่หน้าบ้านหรือไปร่วมกันจุดใดจุดหนึ่ง หรือถ้าผู้ใดว่างก็ให้ไปทำบุญอยู่วัด จะได้มีโอกาสสมาทานศีลนะ อยู่วัดพร้อม หรือถ้าผู้ใดบ่สะดวกไป ก็ให้สมาทานศีลอยู่บ้านเจ้าของนะ ก็ให้สมาทานศีลอยู่บ้านเจ้าของ แล้วก็ทำจิตภาวนาพุทโธประมาณจัก 5 นาทีก็ได้ บุคคลนั้นก็จะบริบูรณ์สมบูรณ์ด้วยการนะ ให้ทาน รักษาศีล เจริญจิตภาวนาในวันพระธรรมสวนะ มื้ออื่นเป็นวันพระธรรมสวนะขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เป็นมื้อสุดท้ายของเดือน 6 ญาติโยม พ่อใหญ่แม่ใหญ่ของเฮานี่ เคยมีคำถาม ถ้าลูกหลานของเฮาถามเฮาว่า เป็นหยังพ่อใหญ่แม่ใหญ่คือพากันไปวัดไปวา เฮาสิตอบลูกหลานว่าจั่งใด เป็นหยังพ่อใหญ่แม่ใหญ่คือพากันตักบาตรยามมื้อเช้า เป็นหยังพ่อใหญ่แม่ใหญ่คือพากันทำความดี ถ้าลูกหลานถามจั่งซี้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่สิพากันตอบจั่งใด เฮาต้องฮู้ เฮาต้องมีคำตอบ มีเหตุผล มีเหตุมีผล เป็นคำตอบที่ดีให้ลูกให้หลานเฮา พากันลองตั้งคำตอบไว้ในใจเบิ่งดู <coughs> เป็นหยังคือต้องไป เป็นหยังคือต้องทำความดี ทำความดีที่พ่อใหญ่แม่ใหญ่สร้างภาพให้ลูกให้หลานเห็นนั่นก็คือ การทำบุญตักบาตรยามมื้อเช้า บางคนถ้ามีเวลาว่างก็มาจังหันจังเพล หรือในวันพระธรรมสวนะ ญาติโยมก็พากันมาตักบาตรอยู่วัด สมาทานศีล ฟังพระ แสดงธรรม หรือบางคนก็ถึงกับขั้นมานุ่งขาวห่มขาว คือถือศีลแปด หรือแม้แต่ในงานหลายงาน เป็นหยังคือต้องมีการไหว้พระรับศีลก่อนที่จะเริ่มศาสนพิธีอื่นๆ ถ้าลูกหลานเขาถามเนี่ย เราก็ต้องมีเหตุมีผล ตอบอย่างมีเหตุมีผลให้ลูกให้หลานของเฮา เหตุผลนั่น หาคำตอบเฉลยแบบง่ายๆ เอาไว้ถ้าไปตอบลูกตอบหลานเด้อ นั่นก็คือพ่อใหญ่แม่ใหญ่เชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม เชื่อว่าทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว เชื่อว่าโลกนี้มี โลกหน้ามี ผลของการกระทำทุกอย่างย่อมแสดงผลทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า เชื่อมั่นว่าโลกหน้ามี โลกหน้านี่มีทั้งโลกที่ดีและก็โลกที่บ่ดี โลกที่บ่ดีนั้นประกอบไปด้วยนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน นี่คือโลกบ่ดี โลกดีประกอบไปด้วยสวรรค์ พรหมโลก และก็ดีสูงสุด บ่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด นั่นก็คือพระนิพพาน ให้พวกเฮามีคำตอบให้ลูกให้หลานแบบนี้นะยาย เฮามีความเชื่อมั่นจั่งซี้นะ นั่นก็คือมีความเชื่อมั่น มีศรัทธา เชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมนะ เชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม เฮามีศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนานะ พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนเรื่องกฎแห่งกรรม เฮาเชื่อเพิ่น เฮามีความเชื่อมั่น ถ้าเฮาบ่มีความเชื่อมั่นว่าโลกนี้มี โลกหน้ามี การกระทำทุกอย่างมันมีผล แต่ถ้าบังเอิญว่ามันมีล่ะบัดนี้ เฮาสิเป็นบุคคลที่ขาดทุน ขาดกำไรนะ พระพุทธองค์สอนว่าโลกนี้มี ผลของการกระทำมี อย่างเช่นนะ บางคนมีความเชื่อมั่นในผลของการกระทำ ถ้าเฮาไปทำบ่ดีในชาตินี้ ในปัจจุบันชาตินี้ทำบ่ดี ผลที่จะตามมานั่นก็คืออาญาของแผ่นดิน นั่นคือผลที่จะตามมา นั่นคือโลกนี้มี เฮาเชื่อว่ามันมี พอเชื่อว่ามันมี เฮาก็เลยต้องทำดีนะ เฮามีความเชื่อมั่นว่ามันมี เฮาเลยทำดี ฉะนั้นตัวแรกเฮาตั้งแล้วด้วยศรัทธา เฮาตั้งแรกไว้ศรัทธา ศรัทธาจึงเป็นกำลังที่ยิ่งใหญ่ในการพัฒนาดวงจิตของเฮา แต่ศรัทธาน่ะจะต้องเป็นศรัทธาที่ถูกต้อง <coughs> มีเหตุมีผล บ่แม่นศรัทธาแบบงมงาย บ่มีเหตุบ่มีผล ต้องเป็นศรัทธาที่มีเหตุมีผล ตั้งอยู่ในพื้นฐานของเหตุและผล โดยเฉพาะการเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม คือการกระทำทุกอย่างย่อมมีนะ ย่อมมีเหตุมีผล การกระทำทุกอย่างย่อมแสดงให้เห็นซึ่งเหตุซึ่งผลออกมาอย่างชัดเจน ฉะนั้นศรัทธา <coughs> เป็นตัวแรก เฮาต้องเป็นกำลังนะ เมื่อเฮามีศรัทธาแล้ว เฮาก็ต้องมีความเพียร เพียรที่จะประพฤติปฏิบัติตามที่เฮาเชื่อมั่น พวกเฮาเชื่อมั่นว่าทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว การกระทำทุกอย่างย่อมส่งผล บ่ว่าจะเป็นทำดีหรือทำชั่วย่อมส่งผล เชื่อมั่นว่าโลกนี้มี โลกหน้ามี เชื่อมั่นในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะ เชื่อมั่นในบาปบุญคุณโทษว่ามันมี เชื่อมั่นว่าคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์มี การบวงสรวง การบูชายัญทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีผล การบูชาทุกอย่างย่อมมีผล บ่ว่าจะเป็นจุดธูปจุดเทียนก็ตามย่อมมีผล ดอกไม้ของหอมย่อมมีผลในการถวาย เฮาต้องเชื่อมั่นในตรงนี้ บางคนบ่เชื่อมั่นว่า โอ้ย จุดธูปจุดไปเฮ็ดหยัง จุดไปก็บ่มีประโยชน์ การจุดธูปนี่คือการบูชา การสร้างศาลาก็คือการบูชาคือกัน แสดงว่าศาลามันก็บ่มีประโยชน์ ถ้าเฮายังบ่เชื่อมั่นว่าจุดธูปจุดเทียนนี่มีผล ดอกไม้ที่เฮาใส่แจกันถวายพระพุทธเจ้าน่ะย่อมมีผล การเฮ็ดขันบักเบงถวายพระพุทธเจ้าน่ะย่อมมีผล ถ้าเฮาบ่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้บ่มีผล ฉะนั้นการสร้างศาลา การสร้างกุฏิ สร้างหยัง แสดงว่าบ่มีผล เพราะว่าเฮาสร้างหยังก็สร้างถวายคือกัน อันนี้เป็นสัมมาทิฏฐิตัวแรก ที่ทุกคนต้องมี อยู่ในมรรคมีองค์แปด ย่อมเฮาต้องมีความเชื่อมั่นว่ายัญที่บูชาแล้วย่อมมีผล นะ นั่นแหละ อันนี้คือตัวแรก แล้วเฮามีความเพียร เฮาเชื่อมั่น แล้วเฮาเพียรพยายามทำตามสิ่งเหล่านี้ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่เฮา ทำแล้วเฮาก็ทำด้วยอย่างมีสติ สติแปลว่าความระลึกได้ในสิ่งที่เฮาเชื่อมั่น สติแปลว่าความระลึกได้ในสิ่งที่เฮาเชื่อมั่น สตินี่ระลึกได้ทั้งในอดีต คือทฤษฎี สิ่งที่เฮาเชื่อมั่น ระลึกได้ในปัจจุบันคือการวางแผน ระลึกได้ถึงอนาคต นั่นคือการดำเนินการไปตามแผน นั่นคือสตินะ นั่นคือสติ คือการระลึกได้ ต่อมาสมาธิ เฮ็ดทุกอย่างด้วยความตั้งมั่น จิตใจบ่วอกแวกในการกระทำใดๆทั้งสิ้น เฮาจะบ่วอกแวกไปทางอื่น เฮ็ดให้มันแล้ว ค่อยไปเฮ็ดอย่างอื่น เฮ็ดสิ่งนี้ให้มันแล้ว ค่อยไปเฮ็ดอย่างอื่น เฮ็ดให้มันดีที่สุด แล้วดีที่สุด ค่อยไปเฮ็ดอย่างอื่น นั่นคือสมาธิการตั้งมั่น แล้วบัดนี้เฮ็ดอิหยังก็ตาม ต้องเฮ็ดด้วยปัญญา ใช้สมองคิดพิจารณาใคร่ครวญให้ดี การกระทำทุกอย่าง ปรับปรุงแก้ไขก็ใช้สมองนี่ล่ะ ใช้ปัญญานี่ล่ะ พัฒนาให้มันดีขึ้น ต่อยอดขึ้นไป ก็ต้องใช้ปัญญาในการพิจารณาใคร่ครวญ ฉะนั้นธรรมห้าประการนี้ ถ้ามีอยู่ในจิตในใจของญาติโยม บุคคลนั้นจะมีกำลังใหญ่ ลมพัดก็บ่ไหว ฝนตกลงมาดินก็บ่ถลาย บ่มีการทรุด บ่มีการโยกการโค้ง เขาเรียกว่าพละห้า ถ้ามีพละห้าแล้ว ตั้งมั่นแล้วในคุณของพระรัตนตรัย ญาติโยมย่อมได้รับความสุขทั้งโลกนี้และก็โลกหน้านะ ฉะนั้นก็ขอโมทนาในกุศลเจตนาของท่านทานบดีทุกๆท่าน ที่พากันได้มาถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสามเณร ได้อยู่ได้ฉันได้นำไปประพฤติปฏิบัติธรรมตามอัตภาพแห่งตน และก็ขอโมทนาในการอุทิศกัลปนาผล ให้กับปิยชนที่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้วถึงความตายเพราะกายแตก และก็ขอโมทนาในการช่วยเหลือกิจการงานคณะสงฆ์ทุกๆอย่าง และก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย มีหลวงพ่อสมเด็จทศพลญาณดอนแก้วเป็นต้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆ กันมา มีหลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง พิสุทธิ์ ตลอดถึงเหล่าเทพเทวาทั้งหลาย มีท่านปู่พระอินทร์ ท่านย่าศรี ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่ แม่พระธรณี แม่พระโพสพ แม่พระคงคา รุกขเทวดาทั้งหลายทั้งปวง ตลอดถึงท่านพระพรหมผู้เป็นใหญ่ดูแลโลกทุกๆ พระองค์ มีท่านท้าวมหาพรหมเป็นต้น ขอพวกท่านทั้งหลายจงโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ขอจงเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญบุญกุศล และก็ขอให้ซอยด้วยกิจการงานของญาติโยมทุกผู้ทุกคน ให้เป็นผู้มั่งคั่งในทรัพย์สมบัติ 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 ทั้งทรัพย์ภายในและทรัพย์ภายนอก โดยบริบูรณ์สมบูรณ์อย่างมหัศจรรย์รวดเร็วฉับพลัน ค้าดีขายดีโชคดีร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมา ลาภอย่าได้ขาดสาย สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวา เทสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง โส อัตตะลัทโธ สุขิโต โห พุทธัสสะ สะเน อะโรโค สุขิโต โหหิ สะหะ สัพเพหิ ญาติภิ สา อัตตะลัทธา สุขิตา วิรุฬหา พุทธัสสะ สะเน สุขิตา โหหิ สะหะ สัพเพหิ ญา ญาติภิ เต อัตถะลัทธา สุขิตา หา พุทธสาสะเน อโรคา สุขิตา โหถะ สห สัพ หิ ญาติภิ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพ ธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพ ฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต